ตัวนี้เป็น ซี ซี เอส สายหนักมาก แล้วก็สแกน ที่แอป อี วี Station นะครับ กดสแกน สแกน คิว อาร์ นี้ ตัวนี้จะเป็น CHAdeMO ของ Nissan Leaf โอเค มันก็จะบอกว่า ดี ซี ซี เอส Combo ทู เริ่มชาร์จ กดเริ่ม กำลังเชื่อมต่อเครื่องชาร์จประมาณ ห้าถึงแปด วินาที เริ่มกระบวนชาร์จ โอเค เรียบร้อย ตัวนี้ก็จะเป็น ปล่อยประจุแล้วนะครับ แต่เหมือนแอปเป็นบั๊ก เครื่องแรง เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะได้ โห แรงมากเลยครับ ตัวนี้บอกว่า remaining time สิบหก นาที เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ก็จะบอก ตอนนี้ชาร์จไปแล้ว หนึ่ง นาทีนะครับ ก็ได้มา ศูนย์จุดห้า กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง ได้ระยะทางประมาณ ห้า กิโลครับผม ค่าชาร์จ ศูนย์ บาท พี่แต่ว่าแรงมาก